สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแนมอีกแล้วนะคะ ในช่อง senam สองสี่ห้า เนาะ วันนี้จะเป็น Pick a card นะคะ มาในหัวข้อที่ว่าสัตว์เลี้ยงของคุณคิดยังไงกับคุณเนาะ ตอนนี้จะมีให้เลือกสามกอง กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามเนาะ สามารถเลือกจากหน้าไพ่ได้เลยนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามเนาะ นึกถึงหน้าน้องสัตว์เลี้ยงของเรานะ ว่า เอ้ย รู้สึกยังไง ถ้ามีสามตัวก็เลือกกันคนละกองได้เลยนะ <laughs> เนาะ อ่ะ ถ้างั้นไปดูกันเลยนะคะว่าสัตว์เลี้ยงของคุณนั้นคิดยังไงกับคุณคะตอนนี้ ไป ไปดูกันเลยค่ะ โอเค ใครที่เลือกกองที่หนึ่งบ้างคะ กองที่หนึ่งคือ abundance ความรู้สึกที่สัตว์เลี้ยงมีต่อคุณอะ มีความรู้สึกรักคุณอย่างมากมายท่วมท้นแน่นอนค่ะ หรือว่าตอนนี้เขารู้สึกมีความสุขมากนะ กับสิ่งที่คุณให้หรือกับที่คุณเลี้ยงเขาเนาะ อาจจะเป็นวิธีการเลี้ยง เอ่อ ขนมนมเนย อาหารอะไรก็แล้วแต่สภาพแวดล้อม เขารู้สึกว่าเขามีความสุขนะ ที่อยู่กับคุณเนาะ อ่ะมา แล้วเรามาดูกันสิว่า ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงอีก ความรู้สึก ที่น้องสัตว์เลี้ยงมีต่อคุณเป็นยังไงเนาะ ความรู้สึกที่น้องสัตว์เลี้ยงมีต่อคุณเป็นยังไงบ้างคนกองที่หนึ่ง มาดูกัน <laughs> อ่า ได้ละค่ะ เนาะ เขารู้สึกว่า เฮ้ย สิ่งที่เขารู้สึกเนาะ เขารู้สึกว่าเหมือนคุณน่ะ ไม่รู้นะว่าคุณเพิ่งมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่หรือเปล่า หรือคุณไปรักใครใหม่หรืออะไรเงี้ย เขารู้สึกเหมือนว่าเขากำลังจะโดนแย่งความรักอะของคุณน่ะ เหมือน เหมือนปกติเขาได้ความรักจากคุณใช่ไหม คนเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เขารู้สึกเหมือนเขากำลังจะโดนแย่งความรักไปอะ เออ เหมือนคุณจะไปให้ความสนใจกับคนอื่นมากกว่า หรือกับแบบสัตว์เลี้ยงตัวใหม่หรือเปล่า หรืออะไร ตัวใหม่หรือเปล่ามากกว่าเนาะ เขามีอารมณ์เหมือนแบบอยากที่จะให้คุณกลับมาสนใจเขาเหมือนเดิม รักเขาเหมือนเดิม เขาต้องเป็นที่หนึ่งเหมือนเดิม เขาอาจจะพยายามชวนเล่น ชวนคุย ชวนนู่น ชวนนี่ ชวนนั่นเนาะ เออ เพราะว่าอยากให้คุณน่ะกลับมาเหมือนให้ความสนใจเขาเหมือนเดิม เขารู้สึกว่าคุณน่ะ ยังรักเขาเหมือนเดิมไหมอะไรไหมเขารู้สึกแบบนั้นนะคุณยังรักเขาเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าคุณน่ะจะบอกว่าปล่อยเขาไปแล้วทิ้งเขาไปแล้วเขาเศร้าเสียใจนะดูสิเศร้าเสียใจนึกถึงวันเวลาที่แบบคุณเคยให้ความสำคัญกับเขาคนเดียวเขากลัวนะว่าคุณจะไปจากเขาหรือว่าเขากลัวว่าคุณจะทิ้งเขาด้วยนะโอ้คุณจะทิ้งเขาไปไหมอะไรไปไหมอะไรเงี้ยแต่ความจริงอะเขาไม่อยากไปนะเขาอยู่กับคุณแล้วเขามีความสุข สบายใจแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยการได้อยู่กับคุณอะมันเป็นอะไรที่เหมือนแจ็คพอตอะนึกออกปะอย่างที่บอกอะ abundance อะใบแรกเนี่ยเห็นปะ อืมเขามีความสุข มีความสุขมากในการที่ได้อยู่กับคุณอะเออเพราะฉะนั้นเขากลัวว่าความสุขตรงเนี้ยมันจะจบลงอะไรลงแล้วเหมือนเขาต้องไปอยู่ตัวคนเดียวอะไรคนเดียวอะเออเขาอยากอยู่ที่นี่เขาไม่อยากไปไหนนะเขาอยากบอกกับคุณเขาชอบในการอยู่กับคุณอะไรกับคุณเนาะอืมกลัว กลัวว่าคุณจะทิ้งเขาไปแหละเออเนาะไม่รู้ว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นนะอืม อ่ะ เนาะอันนี้คือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะ <laughs> เป็นคลิปสั้นๆนะคลิปสั้นๆน่ารักน่ารักขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะชอบกดไลค์กด subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะใครที่เลือกกองที่สองบ้างคะ โอมินเขารู้สึกว่าการได้อยู่กับคุณน่ะ มันคือใช่ที่สุดละมันคือโอเคที่สุดแล้วเขาเหมือนเขารู้สึกเขาโชคดีที่ได้มาอยู่กับคุณอะไรกับคุณเนาะเออแล้วไม่รู้ว่าเขามีเพื่อนด้วยหรือเปล่าอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่กับเขาแค่สองคนไหมหรืออาจจะมีสัตว์เลี้ยงตัวอื่นด้วยหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะมีคนคนอื่นที่เขารู้สึกว่าเป็นเพื่อนเขาอะเออเขาไม่ได้อยู่แบบตามลำพังคนเดียวอะไรเงี้ยเขามีเพื่อนอะไรเงี้ยเออ อ่ะแล้วเรามาดูกันความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนาะความรู้สึกที่ สัตว์เลี้ยงตัวน้อยมีต่อเรา จะเป็นอะไรที่สั้นๆเนาะ ที่สัตว์เลี้ยงมีต่อเรา ตอนนี้เป็นยังไงบ้างสัตว์เลี้ยง อ่ะ เปิดเลยละกัน อืม ที่สัตว์เลี้ยงตัวน้อยมีต่อคุณเขารู้สึกว่าเหมือนการได้เขามาอยู่กับคุณเนี่ย เป็นอะไรที่เขาโชคดีมากๆเลยนะก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีความเป็นอยู่ที่ลำบากหรืออะไรสักอย่างเนาะหรือรู้สึกแย่ กับความเป็นอยู่ตอนแรกเขาอาจจะโดนทิ้งหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าแล้วเหมือนคุณก็อาจจะเก็บเขามาเลี้ยงไหมอะไรไหมหรืออุปการะเขามาเลี้ยงไหมเขารู้สึกว่าเขาได้มีความสุข อีกครั้งเมื่อได้มาอยู่กับคุณแล้วก็รู้สึกเหมือนเราสองคนน่ะคุณกับเขาอะเข้ากันได้อะไรกันได้อะไรเงี้ยเขาค่อนข้างรักคุณนะรักคุณมากเลยทีเดียวเขารู้สึกว่าเหมือนคุณอะเอาใจใส่เขาอะไรเขาดีอะเออเขารู้สึกแบบนั้นแล้วเขารู้สึกว่าได้รับการปกป้องด้วยนะเวลาอยู่กับคุณน่ะเหมือนคุณคอยปกป้องเขาอะไรเขาคุณดูแลเขาอย่างดีอะเขารู้สึกแบบนั้นน่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากอยู่กับคุณไปนานๆนะ อ่ะขอโทษนะคะอัดใหม่เนาะพอดีว่ามีสายเข้าขอโทษจริงๆค่ะอ่ะ ก็เอ้ยมาอัดกันต่อ <laughs> อ่ะก็เหมือนเขากลัวด้วยนะว่าคุณจะทิ้งเขาไปหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเขาอยากอยู่กับคุณไปนานๆเขากลัวว่าเออบ้านที่แสนสุขสบายตอนนี้ของเขาอ่ะมันจะพังลงมันจะจบลงไหมกลัวว่าจะต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมที่แบบว่ามันลำบากก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังชอบกดไลค์กด subscribe เป็นเพื่อนกันในchannel นี้นะคะสวัสดีค่ะ ค่ะใครที่เลือกกองที่สามบ้างคะเป็น transformation นี่เขารู้สึกว่าการได้มาอยู่กับคุณอ่ะ มันทำให้เขาเหมือนดูสีจากที่เหมือนไม่รู้สีจากที่ตอนแรกเนาะแบบ อะไรก็ไม่รู้ตอนนี้คือแบบเป็นหงส์เลยเป็นแบบว่าเป็น เป็นเขาเรียกอะไรหงส์หรือเหยี่ยวหรืออะไรเนี่ยเออนั่นแหละคือแบบการเหมือนตอนนี้เขารู้สึกว่ามีความสุขอะได้อยู่กับคุณอะอืมอ่ะ ลองมาดูซิว่า เป็นยังไง บ้างความรู้สึกของสัตว์เลี้ยงที่เขามีต่อคุณคนกองที่สามเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง แปดใบนะอืม อ่าสิ่งที่เขารู้สึกเนาะเขารู้สึกว่าการได้มาอยู่กับคุณเนี่ยคุณช่วยมาเยียวยาจิตใจเขาอะที่มันแตกสลายไม่รู้แหละว่าคุณช่วยเยียวยาเขาเรื่องอะไรหรือเขาเศร้าเรื่องอะไรสักอย่าง คุณมาเยียวยาจิตใจเขาทำให้เขามีความสุขเออมากขึ้นกว่าเดิมอะไรมากขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเขามีกำลังใจมากขึ้นในการที่จะสู้ต่อไปหรือในการที่จะอยู่ต่อหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะจากการที่คุณเนี่ยมาคอยเอาใจใส่เขาอะไรเขาทุกวันอะไรอย่างเงี้ย เออเขาค่อนข้างที่เหมือนแบบตอนแรกนะเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบคุณเท่าไหร่ด้วย เออไม่รู้ทำไมนะรู้สึกไม่ค่อยชอบคุณเท่าไหร่แต่ตอนนี้คือชอบแหละ <laughs> คือชอบและอยู่ด้วยแล้วมีความสุขและสบายใจและอะไรเงี้ย เออ กลัวด้วยนะว่าคุณจะทิ้งเขาไปหรือเปล่าสักวันหนึ่งอะไรสักวันหนึ่งกลัวว่าแบบ กลัวว่าคุณจะไปไหนหรือกลัวว่าคุณจะแบบพูดตามตรงนะเขากลัวว่าคุณแบบจะตายอ่ะ เออ กลัวว่าคุณจะแบบ จะตายด้วยนะ ไม่รู้ว่าเขาเพิ่งสูญเสียใครไปไหมนะสัตว์เลี้ยงอ่ะ ไม่ถ้าเขาเพิ่งสูญเสียคนที่เขารักไปเขาก็กลัวว่าเขาจะต้องสูญเสียคุณไปอีกคนด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย อยู่กับคุณแล้วเขามีความสุขอะแล้วเขารักคุณนะ เขารักคุณเขาอยากให้คุณอยู่กับเขาไปนานๆอะไรไปนานๆอะไรอย่างเงี้ย อืม คุณเป็นเหมือนตอนนี้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเขาเลยแหละ เออเนาะตอนนี้คือแบบ คือถ้าไม่มีคุณเขาแย่แน่ๆ คุณเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเขาอะหลักๆเลยก็คือคุณตอนนี้เนาะอืม เมื่อก่อนเขาอาจจะไม่รักคุณขนาดนี้นะ แต่ตอนนี้เขารักคุณมาก <laughs> เออ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังชอบกดไลค์กด subscribe เป็นเพื่อนกันในช anel นี้แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ